ณสนามเด็กเล่นเก่าท้ายหมู่บ้านเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าและแสงสีส้มจางหายไปความเงียบสงัด จะเข้าปกคลุมทุกอย่างแต่ชาวบ้านในแถบนั้นต่างรู้ดีว่ามีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่เคยเงียบหายไปพร้อมกับแสงตะวันนั่นคือเสียงเอียดอาดของชิงช้าเหล็กที่แกว่งไปมาทั้งที่ไม่มีลมพัดแม้แต่นิดเดียว ต้นไม้ใหญ่ข้างสนามเด็กเล่นทอดเงายาวดูคล้ายมือยักษ์ย้ายที่คอยจ้องมองเด็กๆทุกคนเรียกเงานั้นว่าเงาปริศนามีเรื่องเล่าว่าทุกหัวค่ำจะมีร่างมืดดำร่างหนึ่งมานั่งอยู่บนชิงช้าตัวที่สลักชื่อว่าวินเงาเข้มนั้นจะแกว่งชิงช้าไปมาอย่างช้าๆราวกับกำลังรอคอยใครบางคนมานั่งเป็นเพื่อน วันหนึ่งบาสเด็กชายที่อยากรู้อยากอยากเห็นแอบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้เพื่อพิสูจน์ความจริงเมื่อนาฬิกาบอกเวลาหกโมงเย็นเสียงชิงช้าก็เริ่มทำงานบาส เห็นเงาดำรางๆนั่งอยู่บนนั้นจริงๆเขาตัดสินใจรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาหวังจะแกล้งให้ตกใจแต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ในระยะไม่กี่ก้าวชิงช้าตัวนั้นก็หยุดกึกทันที เงาดำนั้นค่อยๆหันหน้ามาหาบาสอย่างช้าๆคอของมันบิดหมุนได้จนครบรอบพร้อมกับเสียงกระดูกกลั่นดังกรอบแต่สิ่งที่บาสเห็นไม่ใช่ใบหน้าเด็กทั่วไปแต่เป็นใบหน้าสีเทาที่ซีดเซียวดวงตาโบลึกไม่มีลูกตามีเพียงน้ำหนองสีดำไหลซึมออกมาตลอดเวลาร่างนั้นอ้าปากที่ฉีกกว้างถึงใบหูแล้วพึมพำว่ามาเล่นกันเถอะมานั่งบนตักเราสิ บาสตัวแข็งทื่อด้วยความสยองเขาพยายามจะวิ่งหนีแต่ขากลับก้าวไม่ออกทันใดนั้นเงาดำบนชิงช้าก็พุ่งตัวเข้าหาเขาด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติมันใช้มือที่ผอมแห้งและยาวผิดปกติคว้าหมับเข้าที่คอของบาสแรงบิดนั้นมหาศาลจนบาส เริ่มหายใจไม่ออกสายตาของเขามองเห็นเพียงใบหน้าสยองขวัญที่ยิ้มกว้างให้เขาในระยะประชิด เช้าวันรุ่งขึ้นพ่อแม่ของบาสออกตามหาเขาไปทั่วหมู่บ้านจนมาถึงสนามเด็กเล่นเก่าสิ่งที่พวกเขาพบมีเพียงรองเท้าของบาสข้างหนึ่งที่ตกอยู่ใต้ชิงช้าตัวเดิม และที่น่าขนหัวลุกที่สุดคือบนพนักพิงชิงช้าที่เคยมีชื่อสลักว่าวินบัดนี้กลับมีรอยขูดใหม่ ที่ยังดูสดๆเขียนต่อท้ายไว้ว่าวินและบาสตลอดไป จนถึงทุกวันนี้เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าใครที่เดินผ่านสนามเด็กเล่นนั้นจะไม่ได้ยินเพียงเสียงชิงช้าตัวเดียวที่แกว่งแต่ จะได้ยินเสียงชิงช้าสองตัวแกว่งประสานกันเอียดอาจพร้อมกับเสียงเด็กผู้ชายสองคนหัวเราะเบาๆดังมาจากเงามืดที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกเลย